สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในย่านนี้ เรทราคาเริ่มต้น สิบจุดเก้า ล้านบาท บนที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อย ตารางวา ที่จัดมาให้แบบคุ้มๆ คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ
ทำเลตั้งอยู่ในตัวเมืองระยองนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลมากๆเลย โดยใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น ช่วงนี้ครับบ้านหรูถือว่าเป็น segment ที่อยู่อาศัยที่กำลังเติบโตอย่างมากเลยนะครับ และในวันนี้ครับตังและเจมมี่นะครับ กับรายการบ้านดีรีวิว เอ็กซ์ ทู จะอาสาพาคุณผู้ชมครับมาชมบ้านหรู Luxury ทำเลตั้งอยู่ในตัวเมืองระยองนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลมากๆเลย โดยใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น
และสำหรับในโครงการนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้กับถนนเส้น สามสิบหก สุดๆ ไปเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในย่านนี้ เรทราคาเริ่มต้น สิบจุดเก้า ล้านบาท บนที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อย ตารางวา ที่จัดมาให้แบบคุ้มๆ คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ เราอยู่กันที่โครงการ แกรนด์ เพชรรัตน์ทับมาระยอง ซึ่งพัฒนาโครงการโดยบริษัทอาภัทราแลนด์จำกัด เป็น Developer ท้องถิ่นที่มีความน่าเชื่อถือ และได้รับความไว้วางใจมายาวนานกว่า สามสิบ ปี พัฒนาโครงการมาหลากหลายโครงการเลยค่ะ ทั้งในจังหวัดระยองและจังหวัดอื่นๆ
นอกเหนือจากความโดดเด่นนะครับในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุคุณภาพแบรนด์ชั้นนำของอภัทราแลนด์แล้วนะครับเขายังมีความโดดเด่นครับกับเรื่องของการพัฒนาโครงการที่ตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพอย่างโครงการแกรนด์เพชรรัตน์โครงการนี้ครับ โดยทำเลที่ตั้งเนี่ยอยู่ในตัวเมืองระยองนะครับใกล้กับสถานที่สำคัญและก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายครับแต่กลับไม่รู้สึกอึดอัดเพราะว่าอยู่ในพื้นที่สีเขียวและปลอดจากมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ใกล้ทั้งเซ็นทรัลระยอง บุญถาวรระยอง บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ แมคโคร โกลบอลเฮาส์ ตลาดมั่งมีมาร์เก็ต สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดระยองแห่งที่สอง โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง และ ห้าดี มาร์เก็ตระยอง ตลาดนัดติดแอร์ เชื่อมโยงการเดินทางไปสถานที่ต่างๆได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยครับ
และที่นี่ยังได้ความเป็นส่วนตัวสูง เพราะมียูนิตเพียงแค่ หกสิบห้า ยูนิต พัฒนาบนที่ดิน ยี่สิบเก้า ไร่เศษ อยู่ท่ามกลางสังคมคุณภาพ
และยังได้ส่วนกลางขนาดใหญ่ ฟังก์ชันจัดเต็ม และสามารถใช้งานได้หลากหลาย ทั้งฟิตเนส อุปกรณ์ออกกำลังกาย สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ห้องอบ steam สนามกอล์ฟพาร์สาม co-working space พร้อมพื้นที่สีเขียวร่มรื่นภายในโครงการ มั่นใจกับความปลอดภัยขั้นสูง กับการเข้าออกบริเวณหน้าโครงการถึง สอง ชั้น ด้วยระบบตรวจจับและอ่านป้ายทะเบียนรถยนต์แบบอัตโนมัติ สำหรับ visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการ
มีรปภ.รักษาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี รอบๆโครงการ ถนนหลักในโครงการกว้างถึง สิบสาม เมตรค่ะ
บ้านทั้งหมดภายในโครงการจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นสไตล์ modern luxury ครับ โดยมีที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย ตารางวาเป็นต้นไปนะครับ โดยบ้านทุกหลังในโครงการจะก่อด้วยอิฐมวลเบาถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าระดับ high-end โดยเฉพาะครับ ให้ความสำคัญตั้งแต่ในเรื่องของวัสดุที่นำมาใช้ในการก่อสร้าง โดยใช้วัสดุเกรด เอ ทั้งหมด มีความโดดเด่นในด้านของดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกเรียบหรู ดีไซน์หลังคามาในทรงปั้นหยา ซึ่งช่วยกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดี แข็งแรงอยู่อาศัยได้แบบยาวๆเลยครับ ฝ้ารอบบ้านเป็นฝ้าระแนงไม้จริง ได้ความสวยงามคุ้มค่า ให้คุณภาพที่ไม่เหมือนใคร และเนื่องด้วยปัจจุบันครับ หลายๆคนเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้ากันนะครับ ทางโครงการเขาจึงมีการทำระบบไฟฟ้าเพื่อรองรับ อี วี Charger ให้ในทุกๆหลังเลยครับ ช่วงนี้ไปดูกันนะครับว่าท้ายบ้านทั้ง สาม แบบภายในโครงการมีแบบไหนกันบ้างครับ โดยแบบที่หนึ่งครับคือบ้านมรกตนะครับ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คันครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร โดยราคาเริ่มที่ สิบจุดเก้า ล้านบาทครับ แบบที่สอง บ้านบุษราคำ ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน พื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นที่ สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท และแบบที่สามครับก็คือบ้านทับทิมครับ ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ จอดรถได้ สาม คันครับ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ล้านบาทครับ และสำหรับบ้านที่เราจะพามาชมในวันนี้นะครับ ก็คือแบบบ้านทับทิมครับ ซึ่งถือว่าเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดภายในโครงการครับ จากจุดที่เรายืนและก็มองเห็นบ้านอยู่จะสังเกตได้ว่าทางโครงการเขาเน้นนะครับในการออกแบบให้บ้านเนี่ยมีหน้ากว้าง เน้นในเรื่องของช่องแสงเข้าสู่ตัวบ้านรับแสงธรรมชาติเข้ามา นอกเหนือจากนี้ครับการออกแบบบ้านมาเป็นบ้านหลังใหญ่เนี่ยสามารถที่จะอยู่อาศัยได้แบบครอบครัวขนาดใหญ่ และสามารถอยู่กันยาวนานได้อีกหลากหลายเจเนเรชันต่อไปเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ และที่สำคัญครับวัสดุคุณภาพด้วย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรั้วประตูหน้าต่างอลูมิเนียมเขาใช้แบรนด์ของทอสเทมทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ มีความปลอดภัย และก็มีความสวยงามแข็งแรงทนทานอีกด้วยครับ
พื้นที่จอดรถดีไซน์เดียวกับตัวบ้านไม่ต้องต่อเติมเพิ่มแล้วค่ะ หรือสำหรับครอบครัวไหนที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ก็สามารถจอดรถได้แบบ สาม คันสบายๆเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าเขาให้พื้นที่รอบบ้านมาเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านนี้ ซึ่งสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่การใช้งานได้อย่างอิสระค่ะ ไม่ว่าจะทำเป็นพื้นที่กิจกรรม พื้นที่นั่งเล่น หรือจะเป็นพื้นที่ทำสวนก็สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ ทางเข้าหลักหน้าบ้านจะอยู่ตรงนี้ค่ะเข้ามาแล้วให้ความรู้สึกโปร่งโล่งมากๆค่ะ ระยะจากพื้นถึงฝ้ามีความสูงถึง สาม เมตรด้วยกัน จุดแรกที่จะพบนะคะจะอยู่บริเวณโซนนี้ค่ะ คือโซนห้องรับแขก ซึ่งจะอยู่บริเวณโซนหน้าบ้านนะคะ ดีไซน์กระจกรอบด้านแบบนี้ค่ะ ทำให้บ้านนี้มีความสว่างมากๆค่ะ ในช่วงเวลากลางวันนะคะ ได้รับแสงธรรมชาติแบบเต็มๆ แทบไม่ต้องเปิดไฟเลยทีเดียวค่ะ กระจกข้างมุมแบบนี้ เปิดชมวิวสวนข้างบ้านได้แบบชิลๆ
จากโซนห้องรับแขกนะคะ เราจะเข้าสู่โซนพื้นที่ห้องรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งในโซนนี้นะคะมีความกว้างขวางมากๆค่ะ จะอยู่ในโซนหลังบ้านนะคะ สามารถจัดโต๊ะรับประทานอาหารได้มากกว่า แปด ที่นั่งด้วยกันค่ะ และก็ยังมีพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารอย่างแพนทรีได้อีกด้วยค่ะ เชื่อมต่อไปยังห้องครัวแยกส่วนขนาดกว้างขวาง ออกแบบมาให้สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้น ติดตั้งเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน ได้ครัวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นประตูที่เชื่อมไปยังลานซักล้าง และห้องนอน ห้องน้ำส่วนตัวของแม่บ้าน
ยังไม่หมดนะครับ ที่ชั้นหนึ่งนี้ยังมีพื้นที่ใช้งานที่จะพามาชมกันอีกครับ อย่างห้องนี้ฮะ นี่คือห้อง multi-purpose นะครับ ซึ่งโครงการจัดแต่งให้ดูเนี่ยจะทำเป็นห้องทำงาน จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเลยนะครับ จะเปลี่ยนห้องนี้ให้เป็นห้องดูหนังฟังเพลง จะเป็นห้องสำหรับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่นะครับจะเป็นการทำ live streaming อะไรต่างๆ สามารถปรับได้ตามตัวของลูกค้าและตามต้องการเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งจุดที่ให้สังเกตก็คือนี่ครับ นี่คือกระจกเข้ามุมตลอดแนวด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะครับทำให้ดูเป็นกระจกใหญ่แล้วก็พื้นที่เหมือนโปร่งมาก แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้าสู่ภายในห้องนี้ได้แบบเต็มๆเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกห้องหนึ่งครับในพื้นที่ชั้นหนึ่งครับ สำหรับครอบครัวไหนนะครับที่เป็นครอบครัวขนาดใหญ่ มีผู้สูงอายุและก็มีเด็กนะครับ ห้องนี้ถือว่าเหมาะมากครับที่จะทำเป็นห้องนอน จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยครับ เพราะว่าเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดบ่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ซึ่งมีขนาดที่กว้างขวางพอสมควรเลยทีเดียวครับ ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีห้องน้ำ อีกหนึ่งห้องนะครับอยู่ติดๆกันเลยนะครับ ก็เป็นห้องที่มีฟังก์ชันในการใช้งานแบบครบครันทีเดียวครับ ในส่วนของบันไดนะครับ บันไดคอสลอคอนกรีตเสริมเหล็กฉาบปูน ปูทับด้วยไม้จริง ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งครับ ให้ความสวยงามแข็งแรงทนทานโถงบันไดมีความสูงและกว้างขวาง สามารถที่จะตกแต่ง chandelier เพิ่มเติมได้ครับ ให้ช่องรับแสงมาขนาดใหญ่ สามารถรับแสงธรรมชาติ มีแสงสว่างที่เพียงพอปลอดภัยและก็ไม่อับทึบ
ในส่วนของบริเวณชั้น สอง นะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มุม Multi-Purpose และอีกหนึ่ง Private Living Room สำหรับห้องนอนชั้นบนทุกห้องค่ะ จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนอน สามารถใช้งานได้อย่างสะดวก ที่โครงการนี้เขาใช้วัสดุปูพื้นเป็นไม้จริงด้วยค่ะ นอกจากจะให้ความรู้สึกอบอุ่น มีความสวยงามตามธรรมชาติ ยังแข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทก และมีอายุการใช้งานยาวนานด้วยค่ะเมื่อขึ้นมาด้านบนนะคะ จะเจอกับห้องนอน สอง และห้องนอน สาม ค่ะ ซึ่งด้านในมีขนาดกว้างขวางมากๆค่ะ สามารถวางเตียง หก ฟุตได้แบบสบายๆ และยังเหลือพื้นที่สำหรับจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบจบในห้องเดียว
สำหรับสิ่งหนึ่งนะครับที่สังเกตได้เลยนะครับกับโครงการแกรนด์เพชรรัตน์ก็คือทางโครงการเขาจะเน้นมากๆครับกับเรื่องของความเป็นส่วนตัว สังเกตได้จากเขาแบ่งโซนฟังก์ชันต่างๆของตัวบ้านออกมาแบบชัดเจนเลยนะครับ ส่วนโซนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนเหมือนกันที่บริเวณชั้นสองที่เขาวางเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับคนในครอบครัวโดยเฉพาะ หรือว่า private living room นั่นเองนะครับ จัดอยู่ในโซนของด้านหน้าของตัวบ้าน มีระเบียงด้านนอก และตรงนี้ก็จะเป็นกระจกครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ตลอดแนวตรงนี้เป็นกระจกบานใหญ่ ที่สามารถจะรับแสงธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้าน ระบายอากาศต่างๆ รับลม และก็ชมวิวรอบทิศทางจากจุดนี้ได้เลยครับนะครับ และก็มาถึง Highlight ของบ้านหลังนี้ครับ ก็คือห้อง Master Bedroom นั่นเองครับ ห้องนี้ถูกจัดเอาไว้อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน เป็นห้องนอนขนาดใหญ่มากนะครับ ขนาดวางเตียงแบบ king size ลงไป เนี่ยครับ เนื้อที่เหลือเยอะจริงๆ จากตรงนี้ข้ามไปยังเหลือเนื้อที่ให้บิวนะครับสำหรับชั้นวางทีวี สามารถนอนดูทีวีได้แบบชิลๆตรงนี้เลย แล้วก็มีบิวเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ยังเหลือเนื้อที่เยอะขนาดนี้ครับ ถือว่าเป็นห้องที่กว้างมาก
ถัดมานะคะจะเป็นโซน walk-in closet ค่ะ ซึ่งก็สามารถที่จะกั้นแล้วก็ติดตั้งประตูเป็นโซนปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านในนะคะมีพื้นที่กว้างมากๆเลยทีเดียวค่ะ เหมาะสำหรับการแต่งตัวรวมไปถึงเก็บเสื้อผ้า และในโซนนี้นะคะยังเชื่อมต่อกับห้องน้ำอีกด้วยค่ะ อาบน้ำเสร็จออกมาแต่งตัวตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำในห้องนอนใหญ่กันค่ะ ซึ่งก็จะมีขนาดใหญ่มากกว่าห้องอื่นๆ ภายในบ้านค่ะ มีอ่างอาบน้ำและโซน shower ไว้ให้เลือกใช้งาน แยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้เรียบร้อย เป็นห้องน้ำที่สามารถใช้งานได้สะดวกทีเดียวค่ะ
และตอนนี้ครับเราสองคนอยู่ที่ระเบียงของห้อง Master Bedroom นะครับ อย่างที่ได้บอกไปครับว่าห้อง Master Bedroom อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน ก็จะได้ระเบียงแบบยาวๆแบบนี้ และดูความกว้างฮะ จากประตูที่น้องเจมมี่อยู่งี้ มาถึงระเบียงกว้างมากๆนะครับ ยืนสองคนสบายๆ และยังไม่พอไปถึงด้านหลังแล้วก็อ้อมไปด้านข้างของตัวบ้านด้วย ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับลูกบ้านสามารถที่จะใช้เป็นที่ทำงานออกกำลังกายนั่งชิลๆหรือแม้แต่กับการสร้างเป็นสวนสวยบริเวณนี้ก็สามารถทำได้ด้วยครับ ชมกันเต็มอิ่มเลยนะครับกับโครงการแกรนด์เพชรรัตน์ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้เป็นยังไงประทับใจไหม
โอ้โห ประทับใจมากเลยทีเดียวค่ะ บ้านกว้างมากๆค่ะ
ใช่นะครับสำหรับต่างนะครับมองว่าใครที่กำลังมองหาบ้านที่เป็นบ้านแบบ Luxury นะในราคานี้ถือว่าคุ้มมาก สิบจุดเก้า ล้านบาทกับราคาเริ่มต้นเนี่ยโอ้โหตอบโจทย์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะทำเลทำเลที่ตั้งเนี่ยอยู่ที่ถนนสาย สามสิบหก เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองระยองได้หลายเส้นทางมาก และสามารถเดินทางไปแหล่งกินแหล่งช็อปแหล่งเที่ยว หรือจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลครบครับ และก็รวมไปถึงกับวัสดุในการก่อสร้างที่เขาใช้ของแบบพรีเมียมจัดเต็มมาก ทั้งคุณภาพทั้งสเปคนะครับ เกรดแบบพรีเมียมเลยก็เรียกได้ว่ามั่นใจได้กับการอยู่อาศัย อีก สอง ข้อที่สำคัญเลยที่มองว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือ เขาเป็น developer ท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดระยองเลย ที่มีประสบการณ์มายาวนานมากกว่า สามสิบ ปีอย่างเงี้ยสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะมาคุยจบ แล้วก็พร้อมที่จะเข้าอยู่เนี่ยสามารถต่อรองพูดคุยกับเจ้าของโครงการโดยตรงได้เลยนะนะครับอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของสังคมคุณภาพ ความที่ว่าจำนวนยูนิตเนี่ยมันไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ก็ทำให้มีความเป็นส่วนตัวสูง บวกกับภายในโครงการเนี่ยเขาให้มีพื้นที่สีเขียวพื้นที่ส่วนกลางเยอะมาก เราก็จะได้อยู่ท่ามกลางกับธรรมชาติให้เป็นที่พักผ่อนจริงๆ แต่ขณะเดียวกันทำเลที่ตั้งอ่ะอยู่ในตัวเมืองนะครับ แต่คุณจะได้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ เป็นไงเจมมี่
ก็ในส่วนของมุมมองของเจมี่นะคะ บ้านที่นี่เนี่ยรูปแบบบ้านนะคะมีความทันสมัยค่ะ
อืม
แต่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ และก็ต้องบอกว่าอยู่กันได้หลายๆเจเนอเรชันแบบยาวๆเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับพื้นที่นะคะที่ให้มาตอบโจทย์มากๆ
อืม
สามารถที่จะนำไปทำเป็นพื้นที่กิจกรรมต่างๆเนี่ยได้อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะยังให้พื้นที่มาอย่างกว้างขวางอีกด้วยค่ะ และทุกคนทุกวัยสามารถใช้ Facility ของโครงการได้อีกด้วย
หลากหลายเนาะหลากหลายทีเดียว
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเข้ามาชมโครงการได้ในทุกวันค่ะ ขับรถจากเซ็นทรัลระยองเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ และก็พร้อมนะคะให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมบ้านในทุกๆแบบค่ะ
หากคุณคิดจะซื้อบ้านสักหลังต้องดูให้ดี คิดให้ดีและเลือกให้ดีครับ ติดตามบ้านดีรีวิว และคุณจะไม่พลาดกับการอัปเดตข้อมูลโครงการใหม่ๆก่อนใครครับ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดรีวิวเจาะลึกโครงการ ไม่ว่าคุณกำลังมองหาบ้านในโซนไหนก็ตาม เพียงแค่กดติดตามบ้านดีรีวิว ก็จะได้อัปเดตข้อมูลโครงการบ้านดีๆก่อนใคร รวมไปถึงคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารดีๆ ในจังหวัดระยอง รับรองได้เลยว่าเต็มอิ่มจุใจแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับ โดยช่องทางต่างๆของเรามีดังนี้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านดี ดอท คอม Facebook บ้านดีระยอง YouTube บ้านดี Channel และน้องใหม่ล่าสุดเลยครับ ก็คือ TikTok บ้านดีนั่นเองครับ ส่วนครั้งหน้าจะไปรีวิวกับโครงการไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ